พิเศษท้ายบท เพื่อความเข้าใจลึกลงไปจำเพาะเรื่อง บันทึกที่ห้า ความหมายของฌาน ผู้เริ่มศึกษาพึงทราบว่า คำว่าฌานสี่ตามปกติหมายถึงรูปฌานสี่ ดังนั้น จะพูดว่าฌานสี่หรือรูปฌานสี่ก็มีความหมายเท่ากัน อันหนึ่ง ไม่พึงสับสนฌานสี่กับฌานห้า เพราะฌานห้าก็คือฌานสี่นั่นเอง เป็นแต่ขยายละเอียดออกไปตามแนวอภิธรรม และฌานที่ห้าตามแนวอภิธรรมนั้น ก็ตรงกับฌานที่สี่ในที่นี้นั่นเอง ฌานที่แยกเป็นสี่เรียกว่าฌานจตุกนัย เป็นแบบหลักที่พบทั่วไปในพระสูตร ส่วนฌานที่แยกขยายออกเป็นห้าตามแนวอภิธรรมเรียกว่าฌานปัญจกนัย ฌานสี่นี้ ควรจะกล่าวถึงในบทที่สิบหกว่าด้วยมรรค ตอนสัมมาสมาธิในภาคปฏิบัติข้างหน้า แต่เมื่อเอ่ยถึงในที่นี้แล้ว ก็ควรทำความเข้าใจเล็กน้อย ฌานแปลว่าเพ่ง หมายถึงภาวะจิตที่เพ่งอารมณ์จนแน่วแน่ ได้แก่ภาวะจิตที่มีสมาธินั่นเอง แต่สมาธินั้นมีความประณีตสนิทชัดเจนผ่องใส และมีกำลังมากน้อยต่างๆกัน แยกได้เป็นหลายระดับ ความต่างของระดับนั้น กำหนดด้วยคุณสมบัติของจิตที่เป็นองค์ประกอบร่วมของสมาธิในขณะนั้นๆ องค์ประกอบเหล่านี้ได้แก่ วิตกวิจารปีติสุขอุเบกขาและเอกัคคตา วิตกคือการจรดจิตลงในอารมณ์ วิจารคือการที่จิตเคล้าอยู่กับอารมณ์ ปีติคือความอิ่มใจ อุเบกขาคือความมีใจเป็นกลาง และเอกัคคตา คือภาวะที่จิตมีอารมณ์แน่วแน่เป็นหนึ่งเดียว คือตัวสมาธินั่นเอง ฌานที่มีรูปธรรมเป็นอารมณ์หรือรูปฌานท่านนิยมแบ่งออกเป็นสี่ระดับ มีองค์ประกอบที่ใช้กำหนดระดับดังนี้ หนึ่ง ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งมีองค์ห้า คือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา สอง ทุติยฌานหรือฌานที่สอง มีองค์สาม คือ ปีติสุขเอกัคคตา สาม ตติยฌานหรือฌานที่สาม มีองค์สอง คือสุข กับเอกัคคตา สี่ จตุตถฌานหรือฌานที่สี่ มีองค์สอง คืออุเบกขากับเอกคตา ฌานที่สูงขึ้นไปกว่านี้ คืออรูปฌานก็มีองค์สองคืออุเบกขาและเอกคตาเหมือนจตุตถฌาน แต่กำหนดอรูปธรรมเป็นอารมณ์ และมีความประณีตยิ่งขึ้นไปโดยลำดับตามอารมณ์ที่กำหนด อรูปฌานสี่แต่ละข้อ มีคำบรรยายอยู่ข้างหน้าแล้ว คือตรงกับวิโมกข์ข้อสี่ถึงเจ็ด จึงไม่ต้องพูดถึงอีก ฌาน อาจใช้ในความหมายอย่างหลวมๆโดยแปลว่าเพ่งพินิจ ครุ่นคิด หรือแปลว่าเอาใจจดจ่อก็ได้ และอาจใช้ในแง่ที่ไม่ดีเป็นฌานที่พระพุทธเจ้าทรงตำหนิเช่น เก็บเอากามราคะพยาบาทความหดหู่ความกลัดกลุ้มวุ่นวายใจความลังเลสงสัยนิวรณ์ห้าไว้ในใจ ถูกอกุศลธรรมเหล่านั้นกลุ่มรุมใจ เฝ้าแต่ครุ่นคิดอยู่ก็เรียกว่าฌานเหมือนกัน หรือกริยาของสัตว์เช่นนกเค้าแมวจ้องจับหนู สุนัขจิ้งจอกจ้องหาปลาเป็นต้นก็เรียกว่าฌาน บางทีก็นำมาใช้แสดงความหมายด้านวิปัสสนาด้วย โดยแปลว่าเพ่งพินิจ หรือคิดพิจารณา ในอรรถกถาบางแห่ง จึงแบ่งฌานออกเป็นสองจำพวกคืออารัมมณูปนิชฌานและลักขณูปนิชฌาน การเพ่งอารมณ์ตามแบบของสมถะเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน ได้แก่ฌานสมาบัตินั่นเอง การเพ่งพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์ตามแบบวิปัสสนาหรือวิปัสสนานั่นเองเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน ในกรณีนี้ แม้แต่มรรคผลก็เรียกว่าฌานได้ เพราะแปลว่าเผากิเลสบ้างเพ่งลักษณะที่เป็นสุญญตาของนิพพานบ้าง จบบันทึกที่ห้า ขอเข้าสู่เนื้อหาในบทที่เจ็ดต่อไป